สวัสดีครับอยู่กับแม็ค คันเร่งจมนะครับวันนี้ มันนี่ พาไปใส่มันนี่มันนี่
ไปไหนไปเขา
ก็ถามนะแหม่
ไปไหนแล้ว
ก็เขาถามเนี่ย
ไปเขา
เนี่ย
ไปไหนเล่า
คือกวนเลยวะ
ไปเรื่อย
นะครับ วันนี้ก็ มานั่งเล่นรถนะครับ หกล้อนะครับ สีม่วง เอฟ ซี น่าจะบ่หูนะครับจะรถไถนะครับ อ่ะ ก็ อ๋อพาไปใส่นี่ ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆบ่เดินนี่ เออดีมาก ชิลเนี่ย คือชิลแต่ว่า เอาไปขับรถพ่วงไงเด้อ ฮะ หกล้อบ่ได้แล่นไหม
ได้ ได้ได้
ได้บ่
ได้
เออได้ก็ได้ ปกติไปไปแล่นอยู่ไสนี่
อยู่บนใช่
ฮะ
ทำอะไรทำอะไร
อ๋อ อยู่ประโคนชัยนะ อืมอืม ข้อไอเจียวจังบัด
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
บ่ฮู้ ตาย ขับรถบาบอยังบ่ฮู้ จักเจียวจักเจียว เราก็จะบอให้เห็นหน้านะครับ <laughs> เอฟ ซี ดราม่าอีกมาม่าปลากระป๋องอีกโอ้ยาก กับ เอฟ ซี เหนื่อยเด้แต่ละคน หมดอารมณ์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาคง เสาเลยหลาย
ไปทางไหนต่อ
เอ้า บาดเบรกจะเบรกบ่ยางแห้งนึง เดี๋ยวสิมาเล่นน้ำดูดูเด้อ เข้าใจไหม เอาไป แล้ว มอนเออ เออนั่นน่ะเออนั่นนะ เออนั่นนะ ยอม มีแฟนยังมีแฟนยังเขาถามอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี เชื่อได้ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิลครับ นี่เดี๋ยวผู้สาวนะครับ ชิลเลย บ้านนี้ผู้สาวขับรถ หมดเลยนะครับ เมื่อนี้ผมบ่ได้เล่นงานนะ ก็เลยมา มานั่งเล่นนะครับ แต่ผมบ่บอกว่าไผนะครับ บ่บอกดอก ชิว โอ้ไผเฮ็ดหินเฮียวะ
เดี๋ยวว่าเขามันเป็นหลุมเขาเลยมาเท
อืม แม่นอยู่ดอก
อะไรเฮีย
โอ้คนไทยเขาเอิ้น ว่าหกนะ คนลาวเขาเอิ้นว่าเฮียแล้วเนาะ ผู้สาวจังใดเกิดมาแลนอยู่แต่ในป่าเด้อเว้ย เนาะ แม่นบ่ บ่บอกแล้วเนาะว่าซื้อหยังเนาะ บ่ต้องบอกเขาดอก เดี๋ยวเขาฮู้ เรารู้กันแค่นั้นพอเนาะ บ่ต้องฮู้ดอกซื้อหยัง เดี๋ยว ไปขับรถพ่วงให้แน่เด้อ เข้าใจไหม เดี๋ยวสิหาให้เด้อ ได้บ่นี้ เอา ได้ไหมอย่าอย่าอายได้ไหมล่ะ
ได้
ฮะ
ได้
ได้เนาะเออ ครับแป๊บเดียวเลย
เก็บแต่เงินสำรถไว้หลายๆก็พอ
ฮะ
เก็บแต่เงินสำรถไว้หลายๆก็พอ
งานก็ไม่มีก็เลยมานั่งกับผู้สาวนะครับวันนี้แต่ว่าบอกว่าไผ เรียกกับมาม่าอีก มีแต่เรื่องมาม่าช่วงนี้ ครับ คนเฮาคิดบ่คือกันนะครับ แต่ละคน มันหามความคิดกันบ่ได้นะ ถ้าเราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องก็ ทำไปนะครับ อย่าไป ให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับ โอ้ยลุมไหม สิบห้าอายไปหาเห็ดบดเดินคือเขาจะปลาแต่ว่า เออ เนาะ อ่ะ โอ้ขยันปะนี่
เรื่องไหน
ฮะ ขยันปะนี่ค่าดองเท่าไหร่ครับอ่ะต้องถามก่อน
แปดแสน
แปดแสนตายห่านี่
ลูกสาวคน
แปดหมื่นก็พอแล้ว
ลูกสาวคนเดียวเนาะ
ฮะ
ลูกสาวคนเดียวเนาะ
โอ้ลูกสาวก็ดื้อขี้ดื้อปะนี่ เศร้าเศร้า แปดหมื่นก็พอ แถมให้ เขาเล่าหนึ่งก็พอละ โอ้ตาย
คนเมาเสร็จ
เบิ่ง ตาย
เอาซักมาทำมา
เบิ่งทาง มันแมนถือทางไว้ล่ะเอ้ยถ้าอายมากนะ บ่แมนเด้ ตัวอายมาหรือเปล่าเนี่ย อืม อหย่างวะ ทางไหม เขียวดีนะเนี่ยปลาเขียวดี โซดีรีป่ะเนี่ยเอาถามจริง
จริง
เอออีลีก็อีลีแหละ เดี๋ยวสิมาหาบ่อยๆนะเข้าใจไหม นะครับ
ๆโอ้
เออนั่นนะ หะไปทั่วทีบทั่วแดน เออช่วงนี้หกรอบว่ามีงานนี่ไปค้ำให้ได้เด้อ เข้าใจไหม
ได้
ได้เออได้ก็ได้ ได้หมดเลยช่วงนี้ นะครับ
คือเงียบ
พูดพูดแต่ไทยโคราชใช่ไหมนี่
ใช่
ฮะ
ใช่
ใช่ มีไม่ก็ใช่ ไม่ค่อยพูดเลย
ละ
น้องก็จะเป็นคน น้องน้องก็จะเป็นคน บ่ค่อยบอกนะครับ แต่ว่ามือหนักนะครับ เนี่ย ไม่ เนี่ย พามาเอียงนี่เอา เลอะเทอะ ค่าดองแปดแสนอีหลีนะ ฮะ จริงๆไหม
จริง
ถามจริง
จริงจริง
ในตอนนี้ไอ้มีอยู่แปดสิบบาท เอาไปก่อน แปดสิบบาทพอได้ไหม
ไม่ได้
เอาคือว่างั้น ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว ทำนาไหมอยู่บ้านทำนาไหม
ไม่ท
เอาไม่ทำรวยแล้วช่างว่าชิว แต่ เอฟ ซี คนใดสงสัยอ่ะ อ่าคอมเมนต์มาเลยนะครับ
ำเดี๋ยวใช่
<laughs> ว่าผมมากับไผ่ทำเหมือนกระบะไหมอ่ะ
มันมันก็เหมือนนะมันแค่สูงกว่าเฉย
อืมเปลี่ยนไปขับพ่วงก็ได้มั้ง ทำไหมล่ะพ่วงเนี่ย
ๆครับ
ฮะ เอาเงินเดือนไปเลยไปอ่ะ จ่ายเงินเดือนล่วงหน้าเลยอ่ะ ได้ไหม
แปดหมื่น
ขอแปดหมื่นแปดสิบบาทนะ
เรียวไหนเรียวควัน
เลี้ยวขวาเองเนาะ เอา ไป เราไม่บอกนะครับเรามาใครนะครับแต่เราก็ ชิวนะครับชิว นั่งเหรียญเมิดมือเลยมึง มีอย่างกินเขาอยู่บ้านเนี่ย
น้ำพริกผัก
ได้ได้ได้ทำอะไรกิน
มีน้ำพริกผักกับปลาร้าสับ
เอาเฮ็ดกับเขาเป็นปะเอา
โบ
ทำไม่เป็น ตาย ตายเลยครับ ต้มแต่มาม่าเป็น
ใช่
ยอบ บ่ต้องลงไปข้างล่างนะผมที่ท้ายอยู่จังสิแหละเอา เออ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่า เป็นไงมานั่งเล่นซื่อๆนี่แหละ ชิวครับวันนี้ว่ามีงานนะ มืดว่ะ อ้ายว่ามืด
ไฟนี่มันติดแต่ว่า
ฮะ
ไฟ
ไฟหยัง อันนั้นน่ะ อ่ะเดี๋ยว ดู แล้วมีกี่คันอยู่บ้านกี่คัน
มีอยู่สองคัน
สองคัน
ใช่
ใครครับ เดี๋ยวพี่ลาออกจากรถพ่วงเดี๋ยวเราจะไปขับขับช่วย
ได้ ฟรีใช่ไหม
ฟรีอะไรล่ะ ให้ว่าค่าดองถึงเท่าไหร่แปดแสน
แปดแสน
มีเฮ็ดงานเฮ็ดงานเกือบสิบกว่าปีนะครับ
ชดใช้ค่าเดี๋ยว
นะครับ บางคนอาจจะหูจักแต่บางคนอาจจะบ่หูจักนะครับ ชิว แล้ว สมมติว่าถ้าเราแล่นนาแล่นดินนี่ไปไปไปบ่อยไหม ไปบ่อยไหม
ก็บอกอยู่ทุกวัน
ฮะ
ทุกวัน
ทุกวัน
ใช่
อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนพูดพูดเบานะครับ แต่ด่าแรงนะครับ
มาหมาเราด่าแน่
นะครับ ชิว ลูกสาวบ้านนี้ขับรถเบิร์ดนะครับ มีแต่ บ่บอกนะครับ ให้ เอฟ ซี สงสัยไปซะเลย บ่บอกไอ้อะไรก็บ่บอกครับ เดี๋ยวเขาสิมาถ่ายอยู่แต่ว่ายัง ยังบ่อยากเว้าหลายนะครับ เรื่องมาม่าเยอะมากเลยแต่ละมือแต่ละเว้น ทั้งเฟซก็มา อ่ะ ทาง YouTube ก็มี TikTok ก็มา ด่าผมใช่ไหม <laughs> นะครับ คนเฮานะถามความคิดกันบ่ได้นะครับ คนที่สมัครเฟซบอมก็เอา สมัครมือละยี่สิบสามสิบเฟซพุ่น เอาเวลาใดไปสมัคร บ่มีเวียกอีกแล้ว ซุมื้อนี้ อ้าวมื้อนี้รถคือลงจังวะ แปลกๆเด้เนาะ
ไม่เจอรถสักคัน
นั่นแหละ
เขาก็ไม่เห็นสักคัน
แปลกว่ะ อะไรก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมเลยครับถ้าใครอยากให้มาถ่ายน้องอีกก็บอกนะฮะเมนมาได้ เข้ากับสิมาถ่ายอีกนะครับ อยากเห็นหน้าบอเมนมาโลดอยากเห็นหน้าบอเป็นไผ เออ ผมบอกผมก็ไม่อยากบอกนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดมาม่าอืม เพราะเรา คือยังไง เราทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเราสถานะมันต่างกันนะครับ บางคนว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ผมโสดนะครับผมจะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยผมจะทำอะไรเรื่องของผมนะครับ ก็ไม่ต้องมามานะครับ บางทีผมก็รำคาญนะครับ <laughs> เหม็นนะ อ่ะเฮ็ดอีหยังที่มันถูกต้องเข้ากับเฮ็ดไปนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม